ไม่ใช่
ชอบเลยพี่
อืมตัวถ้ามัน เอามา
อันนี้ก็อันนี้มันจะสุกแล้ว
ลูกเอาไปกินโลด
เบคอนบ่ต้องเอาไหม
ผู้ใดมาย่าง
โอ้โห
ย่างหอดไอ้ อันนี้
อ้าวจะว่าย่างนี่หนูสิย่างเนาะ
บอกว่า
แดงขึ้น
โอ้ยกินแล้ว
นั่นล่ะมันก็
กูนี่ฟาดไม่ได้ยิน
กำลังดีๆที่แต่
แดงแดงไม่แดงนี่เอาเหมือนวะ
บ่ต้องย่างให้มันไหม้ เบคอนเอากินพ่ออันนี้
อืม เออ เอาได้จ้ะ
อ่ามันสิสุกอยู่
ลูกพ่อตั้มนี่แหละแซ่บ อันนี้แล้ว เขาก็กินตั้มนี่เลยไปก่อน
แม่นอยู่บ่นี่
เออ กูเสียกูอีก
น้อยเยอะยินดีนะ
เอ้า อีหลีตัว กินสบายหน้า หลายคน
แดงคือกินนะ
แดงแดงเลย
เอา เอาสบายหน้า
มันสุกบ่สุก
ถูกแล้วถูกร้านบ่แซ่บ
โอ้ปวดจังเลย
แม่ขูดมันจะมาใหม่ใส่อันนั้นตัวใหม่เวลาสูย่างอะเด็ก สูลองเวลาย่างใหม่ใส่อันนั้น
กินเนี่ยเส้น มากินเส้น
กินกันเนี่ยโอ้โห สุกเป็นนี่
ถูกแล้ว
รอให้เจ้ากูกินในคอกับกู
มันรอเฮ็ดหยัง
อ๋อสุกอยู่
สุกก็ว่าสุก
ว่าเอาสวยมาไง
เป็นยังไง
นี่เด็กแล้ว
นี่แหละเหตุผลบอกมัน
โอ้ยแต่ละคน
ระเบิด
เอาลงไหมไผ่ตักให้มันสุก พร้อมๆกัน เอา เออ โอ้ยยัง
ได้เหรอเว้ย
เส้นเลือดยืดเยื้อ ต้มร่มหมักเบคอน
ตัวนี้กินทีเดียวเลย
เดี๋ยว
แต่ว่าย่างกินทีเดียว
ครับมา
อืมพวกแม่พวกแม่
มันย่างใส่ไว้ใส่ไว้มันฟางใส่กินเดียว ต้องกินค่ะ
จะก้อน
ตอนเดียว
ตรงนี้
แย่เอา
เอาความเทียมมันขาเฉียว่าแล้ว
เอาว่าแม่กับพูด จ้ะ แม่กับพูดกินว่ากินแม่กับพูด
กินโดดกินโดด
ดี ม่วนม่วน เจ็บแสบปะเนี่ย
เอามันหอน
ม่วน
แข็ง
โดนลงพื้นกินที่เก่า
ที่เจ้าเปลี่ยนรหัสเปลี่ยนเป็นบ่
รหัสเฟซ กูเคยเปลี่ยนแต่กูจำไม่ได้หรอก เป็นอย่าง
รู้เลยรู้ที่ว่ากินอ่ะมันแห้ง
แม่เอ้ยกินโดด
เบาไป
ดูแข็งแข็งจริง
อืม
เอาไปโดด กินโดด
เอาหมดแล้วเดี๋ยวก่อน ท่านใจดีวะใช่
ใช่
ท่านใจดีวะ
สู้แล้วว่า
ถูกแล้ว ปักตรงด้วยประกาศ
ลุงหมาน หมาน เนี่ย ยำเลย
อ่ะ
อ่ะของมัน
มีคนกินจ้าคน
แข็งเลยได้ไหมครับ อันนี้มึงว่ามันหยัง
เนี่ย
ไก่อ่อน
บ่
อืม ไก่ นี่อย่างนี้
บน
นี่พูด
เสียวตาว่ะ
มันสูงว่า
ดูเก๋าอย่าบอกไหม
จะบอกใคร มันสิไหมเอาออก
ผู้ใดเห็นก็เอากินหมดมาบอกเลยเนี่ย
รู้ว่ามาปานไหนเราแก ว่าสิมากินเรื่อง เอาเฮ็ดอิหยังกัน
อืม
มา
มามา
โอ้ยว่ามันหอมหอมอีหยัง
ตั้มมาตั้ม
มาแมว
เอา
คิดว่ากินโดนแล้วเลยอัน ไปสแกนนั่นมากิน เอา
เป็นอยากกินมาทำเพราะ
เอาไป เอาไปแม่ไทยถูกแล้ว
นั่นแหละเดี๋ยวเขากินหรอก มึงก็กินไปโหลด
ไม่ต้องยัดเยียดให้เขาแต่จริงๆเขาจะกินเองนะ
ทำไม ทำไมแค่สวย
ไม่ต้องยัดเยียด
ไม่
ให้เขากิน
อย่างกูว่าเจียวมันสิเตะใส่กู มันไก่กู
ตอนที่ได้กินแล้วเอาเหรอเต็มถ้วยแล้ว
หอยไข่ไว้ไปเอิ้น
ฮะ
อ๋อ
ค่อยแบบกลัว
ไหนอยู่ที่โทสร้างมาอยู่
คิวตั้งกินเนื้อย่างมาคิวตั้ง
อยู่ฟังหน่อย อยู่ฟังหน่อย แต่ว่าไม่กินกาบัน
มามามา คือแบบ
คือเดี๋ยวกินท่านบ่
ผสม
ย่านมันกับท่าน
เพิ่มน้ำหนัก
ท่าน
เพิ่มน้ำหนัก น้ำหนักอ้วนที่แล้วเพิ่มไปอีก
เพิ่มอีก
เฮ้ย
เจ้าจะกินเยอะนะ
เบิ่งก่อนมา ดูว่าผู้สาวกูนอนไหม บ่เรียนเลยเดี๋ยวต้องหุ่นคือต้องหุ่นคือนอน ไม่ได้วัวผู้สาว
เราไปเล่นตลาดเนี่ย
เอามาใส่ให้
นอนได้นอนนี่
เอามาลงให้มันทัน
แต่ไพ่อาบก็ไม่หันมันนิ้วเขากินเขา อาบน้ำจนจะปาก เห็นนี่มันห้อนคักตลาด
เหม็น
ที่มองเขาขายเนื้อง่วงมากมากพูดนะแม่เขาไปนี่ นี่
มันการอยู่คน
อาบน้ำที่ตื่นสั้นๆเลย ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
เออเดี๋ยวนี้ก็บ่ใครติดป่ะ
เอาก่อนบูดออก
นะเนาะ บ่แม่นเลยคล้ายๆนี่มัน
ไปเอา น้ำมันพาย
น้องว่าตักไปกินหน่อยก็คุ้มนี่
บ่ใส่หลายๆน้ำจิ้มเหลือเลย
ตักไปกินได้ไหม
หลาย ยังแซ่บไม่หมอ
กินมาหลงเจ้ายิบ
นะครับ
อาบแล้วตลาดแล้ว
เอาเดี๋ยวออกแล้ว
อาบ
หยัง
เดี๋ยวออก
เดี๋ยวอะไรมั้ง
เดี๋ยวออกมาเข้าอยู่นี่
ไปตั้งไว้ก่อน
มามีปม
บอกไปเออ เอาไปออกมามันไปเลยเดี๋ยวบ่ได้ตังค์ ไป แต่ว่าเขาตักไปทิ้งไว้ก่อน เพื่อนไปกันอยู่เรื่อง
มันเครื่องนี่บ่สุกบ่
เอา
อันนี้เทอะไรเนี่ย พวกนี้ตรงๆ สดใส สดใสพวกนี้ เออ นั่นแหละเอา ให้มันแบบ
หลายคนก็มีน้ำสบายก็ท่าน น้ำหลายน้ำก็มี
อะไรอะไร
มีลงไปเลย
กินสุกๆนี่เลย
ล้างรถอยู่
จะประชุม
ปลายมันมาสุกมันเพิ่มเนาะ นี่เวลาเอาลงมันเพิ่ม
เนี่ยเดี๋ยวตาให้
เออกินแต่ข้าวเช้า
ย่าง ไม่ได้ได้นะ
เนี่ยแค่นี้ดูเอาไป
เนี่ยนะ จะก็บอก
เดี๋ยวก่อนนะ
ข้าวเช้ากิน3 โมง 4 โมง
ตัวอย่างเนาะ
มึงบ่ทัน
มันบ่คืออันนั้นเนี่ยเตา
มึงบ่ได้กินกูดอก กูแม่นบางอย่างของตลาดเลย
โอ้
กระเด็นตุกตามตัน
เสียคือกันเหรอ
เพิ่งแสบเพิ่งกระเด็น
มันมีโอเว่น นี่ตัวล็อกนะ นี่หัวใจ
ดูดิ
เนี่ย ว่า เอาแล้วจะไปเทน้ำจิ้ม